เล่น เร็วว่าไงมาเพื่อแชมป์เตะออกไปเสียเงินส่งให้เดียเดียเดียว่าไงพลิกหลอกหนึ่งทีหลอกสองออกบอลออกบอลให้พี่เชฟ เสียเหงื่อออกบอลเสียเหงื่อ เตะไป ฟุตสาประตูจับได้โดยเจ้าลิว เล่นบอลสั้นๆให้กับเจ้าเช็คเจ้าเช็คว่าไงมองมาเพื่อแชมป์ดูชื่อทีมมันด้วยมาเพื่อแชมป์โอ้โหยูโรว่าไงทักบอลเออเหอะว่าไงมาแล้วตัวจี๊ดตัวจี๊ดมาแล้วเมื่อกี้ตัวอืดเอือเดียอันนี้ตัวจี๊ด ออกบอลดีมากว่าไงดีว่าไงมาเพื่อแชมป์มาเพื่อแชมป์สกัดได้เจ้าดินโดยเจ้าดินดินส่งให้เจ้ายูโรยูโรว่าไงดึงสองทีหนึ่งสองส่งบอลไม่ผ่าน ฟรีคิกลูกนี้ได้มาฟรีๆส่งให้ใครไอ้ไม้พลิกจิ้มหัวเปลือกเฮ้ยดังคานแน่เป็นสิ่งที่ผู้หญิงรับหนึ่งรับสอง จับได้จับไม่อยู่ว่าไงเก้าร้อยสอง เจ้าผู้น้อยเตะออกไปนับหนึ่งนับสองนับสามเปล่าเขาไปยิงสวนไกลเรียบร้อยช้า จะมาเสียเหงื่อให้กีฬาที่ก็เสียตายยาเสพติดดึงหลบติด ยังได้ ว่าไงเจ้าดินเจ้าดินบังบังเสียหลักเสียเหลี่ยมว่าไง มาเพื่อแชมป์ดึงออกหนึ่งทีโอ้โหโอ้โห ว่าไงดึงหนึ่งสองมองโอ้โหหนึ่งสองขึ้นติดพี่ดินพี่ดินมาเพื่อแชมป์ติด ดิน ที่บอลที่บอลปั๊บกันที่บอล ติดเสียเหงื่อออกปลายดึงลอกหนึ่งที ดึงดึงครึ่งลอดดาร์กหนึ่งที ที่บอล ดึง ส่งครึ่ง ฟังพี่ภูน้อยสวนจังหวะเดียว มาเพื่อแชมป์มาเพื่อแชมป์อะไรเอ้ยส่ง หนึ่งสอง ติด จับเร็วส่งเตะปลิ้นออกไป ต่อ บอลดูเตะ เลี้ยงบอลออกไปเซฟอีกแล้วบอลตัวเข้าเอ้ย ดูอย่ากระพริบตาเจ้าริวเตะไปตรงประตูสกัดออกคอนเนอร์คอนเนอร์ เล่นนี่ก็ชูชิงผู้สาประตูเริ่มลงแล้วให้แทงเติมพิษเร็วพิษไปแทงยิงเอออะไรส่งเข้ามาเคียงจับบอลไม่อยู่ไปไอ้มาร์คมาจับบอลไม่อยู่ยูโร ยูโรให้เจ้าดินเจ้าดินคือยูโรยูโรให้ใครให้เคียงไม่ถึง ผู้น้อยเตะไป ไม่ตรงกรอบพี่ริวจับพี่ริวว่าไง พี่ริวส่งเข้าไปไม้ตรงครึ่งรอกันอยู่เจ้าดินบังได้เจ้าดินสกัดออกไปติดเชฟเชฟเสียเหงื่อเชฟสกัดดึงครึ่งว่าไงดึงครึ่งส่งติดผลักออกไว้เช็คยกขึ้นมาให้ยูโรยูโรส่งให้เจ้าดินมาเพื่อเช็คดึงหนึ่งที่ยิงติดเจ้าเดีย ติดบล็อกหนึ่งที่ผู้น้อยจับส่งข้างบนเตะไปไหนติดเตะเชฟเช็ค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  แฮนด์บอล โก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  ติดบล็อกเตะออกไปโดนหัวใครไม่รู้ระวัง ติดยูโรยูโรว่าไงบางบอลให้พี่เช็คพี่เช็คดึงพึ่งมาดักหนึ่งทีมาดักสกัดออกไป หมดเวลาการแข่งขันนอกจากนักกีฬาเข้าแถว